ชายคนนี้แกล้งทำเป็นตายเพราะเพื่อนสนิททั้งสองของเขาถูกยิงเสียชีวิตต่อหน้า ในเสี้ยววินาทีนั้น เขารีบทิ้งตัวลงบนพื้นทำท่าราวกับถูกยิงตามไปอีกคน ไม่นานเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาใกล้ ผู้บัญชาการเริ่มพูดเชิดชูความกล้าหาญของเขา ทว่าคนที่ตายไปแล้วก็แน่นอนว่าไม่อาจลุกขึ้นมาเล่าอะไรต่อได้ ขณะผู้บัญชาการกำลังคุยกับหนึ่งในทหาร ชายคนนี้ก็พยายามค่อยๆ คลานหนีอย่างเงียบเชียบ แต่ทหารนายหนึ่งดันสังเกตเห็นความเคลื่อนไหวผิดปกติ และกำลังจะบอกผู้บัญชาการ ยังไม่ทันพูด ผู้บัญชาการกลับยกมือห้าม ขณะเดียวกันแมลงวันตัวหนึ่งก็บินมาเกาะบนใบหน้าของชายที่แกล้งตาย เขาจึงค่อยๆ บีบมันให้ตาย แล้วแอบหยิบช็อกโกแลตขึ้นมากินหนึ่งชิ้น ทว่าทหารที่ยืนอยู่ใกล้ๆ เห็นทุกอย่างเต็มตา เขารีบรายงานหัวหน้าทันที ทำให้ผู้บัญชาการเดือดดาล เขากระโจนเข้าไปเพื่อพิสูจน์ให้เห็นกับตาว่าศัตรูทุกคนสิ้นใจจริง เมื่อเขาแทงไปที่ร่างสุดท้าย ร่างนั้นก็กระตุกขึ้นมา ผู้บัญชาการเข้าใจว่าเป็นเพียงอาการเกร็งหลังความตาย จึงไม่แทงซ้ำ ผู้บัญชาการยังพูดต่อ แต่คราวนี้ทหารที่เห็นทุกอย่างตะโกนขึ้นอย่างทนไม่ไหวว่า เขายังไม่ตาย ไม่เห็นหรือไง ไอ้โง่ คำพูดนั้นทำให้ผู้บัญชาการเดือดสุดขีด เขาชักปืนยิงทหารคนนั้นทันที ทหารล้มลง แต่ชายที่แกล้งตายเห็นว่ากระสุนถูกหยุดเอาไว้ด้วยกระเป๋าสตางค์ในเสื้อของเขา ตอนนี้ชายทั้งสองจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องนอนนิ่งแสร้งทำเป็นตายด้วยกัน